อ่านี่เลยครับผมนะฮะเพื่อความมั่นใจของคุณลูกค้านะครับนี่เลยครับลูกค้าส่งมาให้ set up เสียงเลยนะครับ Boss จี ที หนึ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า JUMBOH GUITAR FIRE เนี่ยมีตัวตนจริงๆเห็นไหมครับอ่าลูกค้าไว้ใจส่ง Boss จี ที หนึ่งมาให้ set up เสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะซื้อขายเนี่ยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเครดิตของเราเนี่ยเรียกว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่เลยครับคุณอูอ่าขออนุญาตปิดเบอร์โทรนิดนึงนะครับ คุณอำนวยอำนวยชัยนะครับนี่ครับเสร็จพร้อมนี่เลยครับนามสกุลเขานะครับเสร็จพร้อมเลยนะครับอ่ะโอเค ขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจ JUMBOH GUITAR FIRE เห็นไหมครับนี่แหละครับนี่คือใครที่จะซื้อขายกับ JUMBOH GUITAR FIRE มั่นใจได้เลยนะขนาดของเนี่ยราคาเนี่ยห้าหกเจ็ดพันเนี่ยเห็นไหมครับลูกค้ายังส่งมาให้ set up เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะซื้อของกับผมเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องเครดิตการขายหรือว่าการส่งของนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเราส่งของก็หกโมงเย็นได้รับบิลใบเสร็จสามทุ่มหลังจากสามทุ่มท่านทักมาได้เลยเรื่องบิลใบเสร็จเพราะนั้นนี่เห็นไหมครับนี่เราวางไว้ให้เห็นเห็นจะชัดเจนแบบนี้เลยเห็นไหมครับอ่าให้ดูนิดนึง นี่เห็นไหมครับ นี่แหละครับนี่คือความซื่อสัตย์ที่ลูกค้าจะได้รับจากร้าน JUMBOH GUITAR FIRE คือความชัดเจนนะวันนี้เราซื้ออะไรเราซื้อได้หมดแหละนะครับคนเราผมว่าซื้อได้หมดไม่ว่าจะแพงหรือถูกแต่ขอให้ซื้อแล้วมันสบายใจนี่แหละครับนี่คือคุณซื้อความสบายใจที่ซื้อกับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เรามีความสบายใจเรามีความอุ่นใจให้กับคุณลูกค้าเพราะนั้นเนี่ยโหคุณไม่ต้องไปหาแล้วว่าร้านไหนมันจะถูกกว่ามันจะอะไรของถูกมันมีแต่โจรผมบอกได้เลยครับร้านนี้มีของสมเหตุสมผลยังไงครับเรา set up ให้ด้วยเห็นไหมครับถ้าไม่ดีจริงลูกค้าไม่ส่งมา set up แน่นอนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นร้านเราต้องมีเครื่องแบบมืออาชีพนี่เลยครับตู้แอมแบบมืออาชีพนะครับกีตาร์คุณจะเป็นหลักแสนหรือหลักหมื่นเนี่ยนะครับมันไม่สำคัญเท่ากับคุณมีแอมระดับมืออาชีพ รุ่นใหญ่ๆคุณไปถามได้เลยครับแอมห่วยๆนี่จบเลย แอมดีๆเอากีตาร์ราคาหลักพันเสียบยังเสียงดีเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สุดของกีตาร์นั่นคือแอมนะครับรุ่นใหญ่ๆบอกได้เลยครับคุณจะมีเอฟเฟกต์ก้อนละหมื่นก็แล้วแต่นะถ้าคุณไม่มีตู้ดีๆทุกอย่างจบครับ นี่เลยครับนี่ครับผมเรียนรู้จากรุ่นใหญ่มาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อถือได้เลยระดับประเทศทั้งนั้นนะครับนะผมผ่านการประกวดละมาอย่างมากมายนะครับมาอย่างมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ในการ set up เนี่ยบอกได้เลยว่า ก็ พอตัวเลยนะครับใช้ได้เลยล่ะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรคือเราขลุกกันอยู่ในนี้คือเรามีของจริงไงถูกไหมถ้าเราไม่มีของจริงเราไม่สามารถพูดให้คุณฟังหรือให้คุณเชื่อได้เลยว่าเราผ่านอะไรมาบ้างถูกไหม เนี่ยครับนี่คือเรามีต่อหน้าคุณเห็นไหมเนี่ยแอมดีๆตู้แอมดีๆเห็นไหมเอฟเฟกต์หรือกีตาร์หรือตู้แอมในฝันของใครหลายๆคนเห็นไหมเรามีไว้ในครอบครองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปมองที่อื่นเลยนะครับที่นี่จบจริงเห็นไหมครับถ้าไม่จบจริงเนี่ยลูกค้าไม่ส่งมา set up นี่เลยครับไม่ไม่พอนะฮะส่งเบสมา set up ด้วยนี่ของพี่ชายสุดหล่อยังไม่ได้มารับเลยเห็นไหมครับอันนี้เบสนะฮะที่เห็นยาวๆอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับนี่คือความซื่อสัตย์ที่ JUMBO GUITAR FIRE มีนะครับตอนแรกเนี่ยพี่ชายเขาเอากีตาร์มา set up ก่อนนะครับแล้วเอากีตาร์ไปเล่นเนี่ยสองตัวพร้อมกับเอฟเฟกต์นะครับ แล้วถูกใจมือเบสเห็นแล้วเฮ้ยถูกใจทำไมเล่นง่ายจังเลยอ่ะเออเอาไปให้น้องมาเซตบ้างนี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะรอเขามารับกลับนี่นะครับเห็นไหมครับคือเราเราจะบอกว่าเราเป็นมืออาชีพนะครับเรา set up แบบมืออาชีพนะครับเราไม่ใช่แบบว่า set up สวยงามไม่ใช่นะฮะ คือ set up แบบใช้งานได้จริงๆนะครับเรา set up เพื่อไปใช้งานที่สุดของการ set up ก็คือเสียงที่ออกไปแล้วก็ feeling ที่ที่คนเล่น นะครับที่สุดแล้วนะครับ เสียงเรื่องมันจะสวยไม่สวยอะไรมันก็อยู่ที่การจัดวางการ set up อีกทีหนึ่งนะครับอ่าแต่ที่สุดของมันก็คือเสียงที่เที่ยงตรง feeling ที่เหมาะกับผู้เล่นอันนี้นะคือสำคัญที่สุดและที่สำคัญคือเรามี amp แบบนี้ไว้คอย set up ให้คุณเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่า sound เนี่ยสมมติเป็นกีตาร์เนี่ย sound เนี่ยทุกช่องเนี่ยทุก fret เนี่ยนะครับจะต้องออกแบบชัดเจนไม่มี buzz fret นะครับไม่มีแหลมเกินไปไม่มีเบอร์ไม่มีบวมไม่มีแบบหนักเกินไปเพราะนั้นเนี่ยครับเครื่องมือต้องสำคัญมากๆนะครับนี่เลยครับ อยากจะคุยนิดนึงเลยนะครับนะใครที่กำลังมองหาร้าน set up อยู่หรือร้านซื้อขายกีตาร์เอฟเฟกต์เนี่ยนะครับนะทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอฟเฟกต์ทุกตัวผมจะ set up เองกับมือแล้วใช้ตู้ที่เรียกว่ามีมาตรฐานสูงคุณจะเล่นสี่ดอกผมจัดให้สี่ดอกคุณจะเล่นหนึ่งดอก Marshall ร้อยวัตต์ผมก็จัดให้นี่เลยครับหรือว่าคุณจะผ่านเอฟเฟกต์ rack ต่างๆนะครับเอฟเฟกต์ก้อนนี่เห็นไหมเหล่านี้เห็นไหมครับอ่าเรามีไว้ loop ไว้หมดเห็นไหมครับเนี่ยแหละครับนี่คืออุปกรณ์ระดับมืออาชีพที่เราบอกไปเนาะอ่าที่นี่จบจริงครับผมนะมีตั้งแต่สายกีตาร์คอร์สสอนกีตาร์ออนไลน์ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นคอร์สการ set up ต่างๆกลุ่มการเรียนรู้ YouTube Facebook Line Line แอดโอ้โหคือมันครบจริงๆนะครับใครจะว่าคุยก็คุยหน่อยเถอะเพราะว่าอะไร เพราะว่า เราคุยในสิ่งที่เราทำได้ไม่ถือว่าเป็นการขี้คุย แต่ถ้าเป็นการขี้คุยนี่คือคนที่คุยแล้วทำไม่ได้ถูกไหมอ่ามันแยกจากกันคนละคนละโลกเลยนะไม่ไม่เหมือนกันนะอันนี้เขาคุยในสิ่งที่เขาทำได้จริงแล้วเขามีของจริงถูกไหมอ่าแต่สำหรับไอ้คนขี้คุยนะครับที่คุณหมายถึงกันก็หมายถึงว่าขี้คุยเพราะว่าทำไม่ได้จริงๆแล้วมาคุยอย่างเดียวก็คือขี้คุยคุยมีแต่ขี้มีแต่กากอะเข้าใจปะเอออย่างนั้นเลยนะครับมีแต่กากอย่างเดียวไม่มีเนื้อแต่ของผมนี่มีเนื้อ แล้วก็สมเหตุสมผลด้วยนะครับราคาเอฟเฟกต์หรือกีตาร์หรือราคา setup ต่างๆเนี่ยมันสมเหตุสมผลเพราะว่าเราใช้เครื่องมือมืออาชีพระดับโลกเล่นกันเลยนี่อย่างแอคนะครับนะ ซิปไว อ่าอะไรอ่ะอเล็กซิ่งและชิโกแวนก็ผ่านมาหมดเห็นไหมเป็นระดับโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีแอมระดับโลกเสียบเข้าแอมอีกทีเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเราจะรวบรวมพลังเสียงหรือลักษณะของเสียงที่ดีที่สุดเนี่ยมาจำลองให้คุณในนี้เลยเนี่ยเวลาคุณส่งมา set up นี่เลยแบบนี้แล้วกีตาร์ก็เหมือนกันนะครับเราจะ ทำการเซตผ่านเจ้าอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ sound ออกมาเนี่ยที่ได้เนี่ยคือเรียกว่าใกล้เคียงกับศิลปินเลยหรือว่าคุณอยากได้ศิลปินคนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมบอกได้เลยว่า จัดแจ่มจบจริงๆที่นี่ที่เดียวเลยนะครับผมนะกับ JUMBO GUITAR FIRE ครับซื้อขายแลกเปลี่ยนเอฟเฟกต์กีตาร์ทุกชนิดนะครับแล้วก็อยู่ในพิษณุโลกนัดรับในเมืองได้เลยอยู่ต่างจังหวัดเราส่งเคอรี่ เจ แอนด์ ที Flash Express ไปรษณีย์อะไรได้หมดนะครับขอเพียงคุณบอกมาแล้วก็จัดให้นะครับนี่เลยครับเรามี ครบนะครับ ครบเลยนะ Boss ที ที พันนะครับ ซี ที Electronic Nova Stem อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเราก็มีไว้บริการครับทุกคนที่อาจจะเข้ามาเป็นลูกค้าเราในอนาคตด้วยกันนะครับอ่ะโอเคนะครับขายจริงส่งจริงกับพี่มุกจะไฟครับอยากให้เห็นจริงๆอยากเล่าให้ฟังจริงๆว่า มีคนส่งไป set up เพราะนั้นคุณไม่ต้องกังวลแล้วว่าคุณจะสั่งของมาแล้วไม่ได้ของหรือเปล่า จะโกงหรือเปล่าจะเกรียนหรือเปล่าจะโอ้โหคุณเลิกคิดได้เลยครับถ้าคุณรู้จักเพจ JUMBO GUITAR FIRE คุณเลิกคิดสิ่งเหล่านี้ได้เลย นะครับเพราะว่าของเราในของจริงนะเราพูดอีกครั้งเลยว่าเราของโคตรจริงล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องนะฮะถ้าเราไม่โคตรจริงเนี่ยเราไม่สามารถถ่ายให้คุณดูได้ขออนุญาตนะขออนุญาตนิดนึงนะขออนุญาตนิดนึงนะ ที่เคาะให้ดูครับจะสื่อถึงอะไรจะสื่อถึงว่ามันมีของจริงมันไม่ใช่แค่วิดีโอตัดต่ออะไรเลยเราไม่ได้ตัดต่อนะครับนะให้เคาะให้ดูเคาะเนี่ยเคาะเคาะหน้ากากให้ดู เห็นไหมครับคือมันมีของจริงอ่ะนะเนี่ยเราพูดเหตุการณ์จริงเราพูดแบบตรงไปตรงมาผมเป็นคนที่ตรงฉินเลย ตรงไปตรงมานะครับไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะตรงเหมือนผมหรือเปล่าผมเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีครับเราไม่แนะนำเพื่อขายของเด็ดขาดนะครับเราจะขายแต่ความจริงนะครับอะไรดีเราบอกดีนะอย่างเช่น Boss จี ที หนึ่งเนี่ยแตกต่างกับ Boss เอ็ม อี แปดสิบ ยังไงเนี่ยเราต้องบอกลูกค้าแบบตรงไปตรงมาถ้าคุณจะใช้งานกว้างๆสมมตินะคุณจะใช้งานกว้างๆคุณใช้ Boss เอ็ม อี แปดสิบ แต่ถ้าคุณจะใช้งานแบบว่าเออวงเล็กๆหรือว่า ต้องการ sound ดีๆนะครับเนี่ยมีสอง สอง pedal หรือว่าอ่ามีหนึ่งอ่า control อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยผมจะแนะนำแบบนี้เลยผมจะไม่แนะนำเพื่อ เพื่อแบบว่าเอออยากขายไม่ใช่นะผมไม่ได้อยากขายนะแต่ว่า ร่วมเมื่อลูกค้าเอาไปใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยให้มันเหมาะสมกับการใช้งานเขาอันนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดนี่แหละฮะเห็นไหมฮะหลายๆคนชอบ JUMBO GUITAR FIRE เพราะว่าผมเป็นคนที่ชัดเจนและตรงไปตรงมานี่แหละครับแล้วคือลูกค้าเนี่ยหลายๆคนผมสังเกตดูนะแล้วผมก็ถามดูเอ๊ะทำไมพี่ซื้อกับผมอ่ะจริงๆแล้วผมราคาสูงกว่าคนอื่นครับจริงๆเขาบอกว่าราคาสูงไม่เกี่ยวน้องน้องเป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็ set up ให้ด้วยแล้วก็มีรีวิวแบบนี้ให้ดูด้วยเนี่ยพี่ชอบพี่ซื้อความสบายใจนะครับคนรวย เขาซื้อความสบายใจทำไมเขาขับรถเบนซ์เพราะว่าอะไรเขาสบายใจไงอุ่นใจมันนิ่มมันกระฉับกระเฉงมันแรงถูกไหม อ่านี่นะครับก็เหมือนกันนะครับถ้าคุณ มีตังหรือว่าอะไรอย่าไปคิดเยอะนะครับซื้ออะไรก็ได้ที่มันปลอดภัยกับชีวิตคุณโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาไปประจานเขาไปโรงพักเออเมื่อไหร่จะคืนเงินเมื่อไหร่โอ้โหเสียเวลาแทนที่จะเนี่ยหนึ่งถึงสองวันกรุงเทพมหานครคุณคุณได้รับของแล้วแล้วก็ไปถึงเสียบหม้อแปลงใช้ได้งานได้เลยถูกไหมถ้าคุณซื้อราคาถูกจริงไม่มีของ อาทิตย์หนึ่งคุณยังไม่ได้ของแถมคุณเสียเงินฟรีผมบอกได้เลยของถูกมีที่โจรนะครับของมีเหตุผลมีที่นี่เลยนะครับผมบอกได้เลยนะอ่าโอเคจัดไปไก่พวกจุดไฟจัดไปครับ